วันนี้ทอผู้เฒ่าเดินทางมาที่โรงเรียนฟ้าแดดสูงยางวิทยาคาร ตำบลหนองแปน อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ มาชมพิธีจัดงานวันเกษียณอายุราชการให้กับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนและคุณครูไปชมกันครับ ความรักความผูกพันของเด็กๆที่มีต่อท่านผู้อำนวยการและก็คุณครูพิสิทธิ์พงศ์ก็ แสดงออกด้วยความเบิกบานในภาษาเด็กๆชมภาพนี้นะครับ อ่า มาแล้วบริเวณด้านหน้าหอประชุมก็จะมีขบวนเกียรติยศของนักศึกษาวิชาทหารตั้งแถวรอ เท่มาก เลื่อนขบวนเข้ามาโดยนางรำสวยงามเลย สาวสวยฟ้าแดดนะครับคัดสรรมาแล้ว กองยาวขวัญใจฟ้าแดด